คุณต้องดื่มค่ะ คุณจะปล่อยให้ตัวเองเมามายแบบนี้ไม่ได้นะ คุณลืมแล้วเหรอ ว่าคุณก็ยังป่วยอยู่
นี่เธอต้องไปแล้วเหรอ
พาอยู่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ
ฉันมันก็คงเป็นได้แค่ ตัวภาระ ที่ทำให้คนอื่น จำใจต้องอยู่ด้วย เธอจะไปไหนก็ไปเลยปะ
พาเก็บเหล้าออกไปหมดแล้ว คุณลุกไปก็ไม่เจอหรอกค่ะ คุณหยุดดื่มได้แล้ว
เธอจะมาห้ามฉันทำไม ปล่อยให้ฉันไปตายไปเลย เธอก็ยิ่งจะสบายใจไม่ใช่เหรอ
พาสบายใจแล้วไงคะ ญาติคุณล่ะ เพื่อนคุณอีก ไหนจะคุณศิวาลูกชายคุณ เขาจะสบายใจไหม ที่คุณตาย
นี่เธอแช่งฉันเหรอ ทำไม ทำไมนะ ทำไมไม่ใครอยากอยู่กับฉันเลย เธอรู้ไหม ว่าวันก่อน ฉันดีใจมากเลย ที่ฉันได้ไปดินเนอร์พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูก หลังจากที่มันกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้
ก็ดีแล้วนี่คะ
เหรอ เธอคิดว่าคนอย่างสามีฉัน มีแก่ใจที่จะพาฉันไปดินเนอร์นอกบ้านอย่างนั้นน่ะเหรอ ยิ่งคิด ฉันก็ยิ่งดูไร้ค่า
พอเถอะค่ะ คุณอย่าพูดอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเลย ขึ้นไปพักข้างบนไหมคะ เดี๋ยวพาไป
เธอไม่ต้องมาสงสารฉัน เธอไม่ต้องมาเสแสร้งเลย ไอ้ เธอจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันไม่ได้ทำเธอล้มของเธอไปเอง
ก็เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้ไง ถึงไม่มีใครอยากอยู่ด้วย คุณโทษคนอื่นได้ทุกเรื่องทำผิดก็รับผิดสิ เราก็ขอโทษ เกิดมาเนี่ยคุณรู้จักคำว่าขอโทษบ้างหรือเปล่า
ว้าคุณพาลัย เลือด
ดูแลคุณผู้หญิงของเธอด้วย
แล้วมือของคุณล่ะคะ
ไปเอาเหล้ามา
ฉันทิ้งไปหมดแล้ว
ใหญ่บ้า อย่าพาอะไรไปเอาเหล้ามา
มีอะไรโทรบอกฉันทันที
ค่ะ
ฉันบอกว่าให้ไปเอาเหล้ามา
BUGABOO อินเตอร์